วันนี้นุชจะมาอัปเดตค่ะ ขาไมค์ Thronmax อายุ 1 ปีกับอีก 2 เดือนของนุชนะคะ ปัจจุบันนี้ น้องได้เกษียณอายุเรียบร้อยแล้วค่ะ เช้าวันหนึ่งค่ะ นุชได้ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ แล้วก็มานั่งที่โต๊ะทำงานนี้ พบไมโครโฟน Samson Q9U น้ำหนักเกือบ 2 กิโลของนุช จูบอยู่ที่โต๊ะค่ะ ในตอนแรกนะคะนุชก็คิดว่าเป็นเพราะว่านุชไม่ได้ปรับตัว tension นะคะ ไขน็อตตัวนี้มานานแล้ว สิ่งแรกที่นุชทำเลยก็คือดึงขาไมค์ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ ใช้ไขควงค่ะหมุนเกลียวตรงนี้ ก็พบว่ามันหลวมมากเลยอะ แล้วก็หมุนหมุนจนแน่นเลยนะ ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า เฮ้ย tension ขาไมค์นะคะ ขาไมค์มันจะฝืดหรืออะไรเพิ่มขึ้นเลยเดี๋ยวหนูให้ทุกคนดูสำหรับคนที่เคยได้ซื้อขาไมค์ Thronmax ไปแล้วนะ คือถ้าเราไม่จับเอาไว้นะคะ เวลาที่เราจับมันงอเงี้ยเราปล่อยมือปุ๊บ มันก็จะเด้งเลยค่ะ เด้งแบบตีหน้าตีกำแพงขึ้นไปเลยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยปล่อยมือแล้วก็เฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็หมุนแน่น หมุนแน่นเลย หมุนให้มันแน่นเลย ก็ยังคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น Oh my god แล้วหลังจากที่นุชได้ถอดมานะคะ แล้วลองเขย่า มันมีเสียงกุกกิกกุกกิก มันน่าจะมีอะไรสักอย่างหักนะคะ นุชก็เลยคิดว่าโอเค มันก็คงถึงอายุขัยของเขาแล้ว มันสั้นไปหน่อยเนอะ นุชคิดว่าอย่างน้อยอะมันน่าจะสัก 3 ปีน่ะ 1 ปีนี่มันน้อยไปจริงๆ แต่ถามว่าขาไมค์ตัวเนี้ยถึงขั้นต้องโยนทิ้งไปเลยไหม ก็ยังใช้ได้อยู่นะ สำหรับไมค์ที่ ใช้ได้อยู่จริงหรือเปล่าวะ สำหรับไมค์ที่มีน้ำหนักไม่มากนะคะ มันก็ยังคงพอได้อยู่แหละ แต่ถ้าสำหรับไมค์หนักๆ อย่าง Samson Q9U นุชเนี่ย ขอบอกได้เลยว่าไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ คือดูแล้วนะ อันเนี้ยก็ยังแน่นนะ ข้อนี้ก็ยังแน่น ข้อนี้ก็ยังปกติอยู่ แต่ปัญหาคือข้อตรงกลางค่ะ คือมัน ไม่แน่นอย่างที่เคยแล้วอะ แล้วปัจจุบันนี้นะคะ Samson Q9U ของนุชก็เอาใช้ ขาไมค์ตั้งพื้นค่ะ ถูกๆที่นุชเคยซื้อมาไว้เมื่อนานมาแล้วนะคะ ประมาณ 200 กว่าบาท ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ รับน้ำหนักพอได้ แต่ก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็คือต้องพยายาม balance ให้ดีๆค่ะ คือเฉี่ยวชนนิดหน่อยก็พร้อมที่จะคว่ำเหมือนกันเนาะ อันนี้สำหรับขาไมค์สำหรับ Samson Q9U เนี่ย อันนี้เดี๋ยวนุชดูก่อนนะคะว่าในอนาคตจะไปยังไงตัวไหนดี ตอนนี้ใจค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางขาไมค์ตั้งพื้นแบบดีๆสักตัวค่ะ ก็ราคาประมาณไม่เกิน 2,000 เหมือนกับ Thronmax S3 ตัวนี้เนี่ยแหละ ก็มาอัปเดตค่ะ มาจบรีวิวค่ะ เสร็จสิ้นรีวิวสำหรับ Thronmax S3 จากประสบการณ์ใช้งานจริงของนุชค่ะสำหรับคนที่มีอยู่นะคะ ใช้อยู่นุชว่าไม่ต้องกังวลค่ะ มันอาจจะไม่ได้ซวยแบบนี้ทุกคนก็ได้เนาะหรืออาจจะเป็นเพราะ Samson Q9U มันหนักมากจริงๆ มันก็เลยทำให้ขาไมค์ตัวนี้อายุสั้นกว่าที่ควรจะเป็น อันนี้มั้งคะก็อาจจะเป็นเหตุผลที่หลายๆบริษัทนะคะ หลายๆบริษัทที่เป็น Audio Company นะคะ เขาจะนิยมทำขาไมค์แบบคลาสสิกอะแบบที่เราคุ้นเคยกันที่มันเป็น2ขาคู่อะ อาจจะด้วยเหตุผลนี้ค่ะว่าขาไมค์ในแบบนั้นเหมือน Rode PSA 1 เนี้ยก็คือมีความทนทานมากกว่า มีความยืดหยุ่นมากกว่า แต่ก็นะ มันก็ไม่สวยอะเนาะ ส่วนขาไมค์สวยๆแบบที่เราเห็นเนี่ย ที่เขาไม่ค่อยนิยมทำกัน น่าจะเป็นเพราะว่า 1 ต้นทุนมันสูง ความทนทานน้อย ก็อาจจะเป็นไปได้มั้ง อันนี้นุชก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าสำหรับคนที่เคยใช้ Blue Compass นะคะ ตัว Original ของขาไมค์ดีไซน์แบบเนี้ยในราคาประมาณ 3-4 พันเนี่ย ถ้าใครเคยใช้ Blue Compass นะคะ แล้วลองมาอัปเดตกันหน่อยค่ะว่ามีปัญหาหรือเปล่านะคะ หรือว่าอายุการใช้งานใช้กันมากี่ปีแล้ว ยังใช้งานได้ดีอยู่ไหม เลือกขาไมค์สวยๆ ดีๆ หรือขาไมค์ดีๆ แบบคลาสสิก มาลองดีเบตกันดูดีกว่าว่าแบบไหนมันจะดีกว่ากันสำหรับวันนี้ Skip_Cutscene ขอลาไปก่อนค่ะ Happy Streaming ค่ะ